สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันก่อน
ครับผมบีอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับ
อิงธนัชชาค่ะ
การ์ตูนกิตยาค่ะ
ค่ะ
จาก
พวกเรานะคะก็เป็นตัวแทนนักแสดงจากค่าย Mojo Muse Management แล้วก็เป็นตัวแทนนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมด้วยค่ะ
เป็นไงคะกับเรื่องราวซีรีส์
จริงๆบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามมากๆ จะชวนให้ทุกคนคิดว่าถ้าสมมติว่าความรักครั้งเก่าของเราวนกลับมาเนี่ย เราจะอยากกลับไปหรือเปล่า แล้วก็มีคู่นี้นะคะ ถ้าใครต้องการความแซ่บก็ยังมีคู่นี้ให้ดูคู่หลักก็จะเป็นแบบนุ่มนิ่ม
น่ารักน่ารัก
เป็นน่า
น่า
คู่นี้ก็
รัก
รัก
จะเป็นแบบยังไงคะ
เราเน้นกันทางร้อนแรงครับ
แสดงว่ามีหลายอรรถรส
ใช่ครับมีครบทุกเพศทุกวัยด้วย
ใช่ค่ะมี ใช่มีเด็กอยู่ในเรื่องของเราด้วยค่ะ ก็จะมีเรื่องเด็กมา involve ด้วย ก็ยิ่งทำให้เรื่องวุ่นวาย แล้วก็น่าติดตามเข้าไปใหญ่
เรื่องนี้เป็นแนวไหนคะแบบดราม่าไหมหรือว่าเป็นแนวแบบ
ดราม่า comedy ครับผม
ค่ะ
แสดงว่าต้องเป็นอมยิ้มดูแล้วก็คือต้อง
ใช่ค่ะ แน่นอนเพราะว่าฉากตลกก็ตลกมากๆเลย เพราะว่าในเรื่องของเราเนี่ยมีพี่รัศมีแขด้วยรับรองรับประกันความสนุกฮาถ้าเป็นเรื่องเรียกน้ำตาก็มีค่ะ ให้รอดูกันได้เลย
เป็นไงบ้างกับการทำงานซีรีส์นี้เป็นเรื่องแรกของใครบ้าง
เป็นเรื่องแรกของหนูเองค่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่มีนักแสดงรุ่นพี่หลายๆคนคอยให้คำแนะนำ
ยากไหมคะกับการทำงาน
ไม่ยากนะคะรู้สึก enjoy แล้วก็ รู้สึก enjoy แล้วก็แบบว่าคอยมีพี่ๆทุกคนอย่างเงี้ยค่ะคอยไกด์ว่าเออเล่นอย่างนี้สิเล่นอย่างนี้สิค่ะ
เรื่องนี้ถ่ายทำไปแล้ว
ถ่ายทำแล้วก็ปิดกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะการถ่ายทำมันดุเดือดมันเหนื่อย
ดุเดือดไหมคะ
ค่อนข้างดูเดือดครับในการถ่ายทำ เพราะว่าเวลาถ่ายทำมันก็จะค่อนข้างที่จะ fix เรื่อง location นะครับบางที location มันใช้ได้ถึงแค่ช่วงเวลาวันนี้วันนี้งั้นก็ต้องรีบถ่ายให้มันเสร็จภายในวันที่เขากำหนดมันก็สนุกดีครับ
แต่ก็สนุกค่ะบรรยากาศแบบว่าร่าเริงทุกคนแบบว่า enjoy กับการถ่ายทำมากๆเลย
เรื่องเขาเรียกอะไร love scene ล่ะมีเยอะหรือเปล่า
love scene มีเยอะหรือเปล่า ต้องหันมาถาม
ทำไมเราโยนให้เขา
<laughs> ต้องหันมาถามใช่
มีทุก EP
ฮะ
เรามีให้ทุก EP เลย
ถามจริง เธอกะว่าจะชนะทุกเรื่องเลย
<laughs>
ดูอีกเลยเอาจริงอันนี้จริง
จริงๆจริงๆเรามีให้ทุก EP เลย
หรอค่อยๆเพิ่มเลเวลหรอ
ค่อยๆค่อยๆเพิ่มเลเวล
ตั้งแต่หนึ่งเลยเหรอ
รู้สึกจะเริ่มตั้งแต่2เริ่มตั้งแต่ EP 2
อ๋อใน part ของคู่เราก็คือเป็น part ที่เป็นแฟนกันไปแล้วรู้จักกันไปแล้ว
ไม่ได้เป็นแฟนกันไปแล้วครับเป็นการที่เพิ่งรู้จักกันเริ่มต้นจากการทำงาน
อ่า ตายละ
เพิ่งเจอกันครั้งแรกจากการทำงาน
รู้จักกันก็คือ love scene เลยคุณแม่ อ่ะแล้วคู่เราล่ะคะคู่เราล่ะ
คู่เราเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มละกันค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็จะมี moment น่ารักน่ารักให้คอยดูแล้วก็คอยติดตามค่ะยังไงไปดู ใน Reloved ได้เลยค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะพอซีรีส์มันใกล้จอแล้วแต่ละเดือนเวลามันเร็วเหลือเกิน
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าสำหรับตัวน้องเนี่ยเป็นเรื่องแรกเนาะน้องตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
แล้วสำหรับอิงก็คืออิงวนกลับมาทำงานหน้ากล้องเนี่ยในรอบ 5 ปีเลยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่ไปออกกองเลยค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอแบบว่าเพื่อนรุ่นเดียวกันหรือว่ารุ่นใหญ่ทุกครั้งมันแบบว่าทำให้เรารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวตลอดเลยตื่นเต้นไหมคะ
เต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับก็เป็นซีรีส์วายเรื่องแรกของ ผมเหมือนกันเรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำออกมาได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะแต่เราก็เต็มที่ในกับตัวละครที่เราเป็น
แต่พอมาได้เล่นแล้วเป็นไง joy สนุก
จะ สนุกมาก
แล้วแฟนๆก็คือเป็นไงบ้างคะกระแสพอแฟนๆรู้ว่าแบบ
หลังจากปล่อย pilot ไปก็โอเคนะครับ
ค่ะ
กระแสตอบรับก็กลับมาโอเคก็รอดูอีกที 29 พฤศจิกาครับผมวันที่ on วันแรก
มีดูแล้วเขินกันบ้างไหมคะหมายถึงว่าพอดูใน part
มีค่ะมี
นี
มี่
กรี๊ดมีกรี๊ดกันบ้าง
มีเขาเรียกนะซีนไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมแอบ spoil นิดนึงได้ไหมของแต่ละคู่แต่ละคนเลย
ถ้าของผมนะครับผมชอบซีนจบ ซีนฉากจบเลย
พอซีนจบปุ๊บเราไม่ได้
ไม่ได้ <laughs> แต่รู้สึกว่ามันดีที่สุดที่ถ่ายทอดออกมาแล้วคิดว่าชอบที่สุดแล้วครับ
อ่ะของลูกอะไร
ของเราก็จะมีซีนกุ๊กกิ๊กกันเนาะแต่ว่าซีนที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นซีนที่แบบ เราได้แสดงตัวว่าเราเป็น emotional support ของเขานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีความน่ารักค่ะ หลากหลาย
เขินกันบ้างไหมคะ
เขินไหม
เขิน <laughs> เขินค่ะก็มีบ้างก็คือด้วยความที่ในซีรีส์อะค่ะ character ของเราก็จะมีความโก๊ะแล้วก็จะมี คุณฝ้ายในเรื่องนะคะที่เขาจะคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาใช่
แต่ตอนนี้ยังเขินกันอยู่อีกไหมคะ
<laughs> ไม่เขินแล้ว
ตอนนี้เริ่มชินแล้ว
มีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆไหมกับผลงานชิ้นนี้
<laughs> ฝากรีเลย
ก็ฝากติดตาม Reloved ด้วยนะครับ มีให้ชมรับชมทุกรสชาติเลย
ค่ะ ก็จะ on ที่ทางช่องวันนะคะ ในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามรับรองว่าสนุกแล้วก็ หลากหลายรสมากจริงๆ คือขอย้ำคำนี้หลากหลายรสหลากหลายทุกเพศทุกวัยมาหมดเลยค่ะ แล้วก็จะแอบ spoil สำหรับคู่เรานะคะ ว่าในปีหน้าก็จะมีซีรีส์ Girl Love อีกหนึ่งเรื่องค่ะ ชื่อเรื่อง Fairway of Love รักออกรอบค่ะ ก็จะเป็นครั้งแรกที่วงการซีรีส์ GL เนี่ย ได้ไปตีแผ่ให้เห็นถึงวงการกีฬากอล์ฟค่ะ ยังไงก็ฝากติดตาม
ไปรักกันในสนามกอล์ฟ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะอ้อนมัมมี่หน่อยอ้อนมัมมี่หน่อย
แล้ว
ยังไงก็ฝากติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ
ทั้งสองเรื่องเลย
โอเค
ขอบคุณค่ะ <laughs>
ถ่ายรูปก่อน